สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศตลาดรับส่งผักยามค่ำคืนนะครับ และเดี๋ยวก่อนที่จะมาเลือกผัก ผมพาไปชม ท่าเรือนอนกับ ของขายหน้าท่าเรือนอนพวกผลไม้แล้วก็ของกิน กันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาซื้อผัก แถวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำต้มจับฉ่ายนะครับ ก็จะมี ผักกวางตุ้งกับหัวไชเท้านะครับ แถวนี้ของจะมาใหม่ๆสดๆเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางที่จะกระจายสินค้าไปยังที่อื่นๆด้วยนะครับ วันนี้เรามากันเร็ว รถเลยเข้า ยังมาไม่เท่าไหร่นะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศของกินแถวท่าเรือนะครับ นี่เป็นท่าเรือนอนที่จะไปเกาะสมุย เกาะพะงันและเกาะเต่านะครับ เป็นท่าเรือนอนนะครับ ชมบรรยากาศยามค่ำคืนของบ้านดอนสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่ก็เป็นร้านขนมขึ้นชื่อนะ ดูเขากำลังส่งผักจัดผักนะครับ เนี่ยไปส่งที่ไหนครับเนี่ย
ไปบ้านต้อง สวัสดีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ เราได้แล้วครับวัตถุดิบแล้วนะครับ ที่ได้ทำจับฉ่ายในคลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้พามาชมตลาดกลางคืน แต่วันนี้พอดีรถเข้ามาช้านะครับ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ได้ผักสดๆมาแล้วนะครับ ที่จะมาทำจับฉ่ายนะครับ ในเมนูถัดไปนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้า คอยติดตามนะครับ ว่าการทำของ ที่บ้านผมนี่จะง่ายไหม ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ